เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม วันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่สถานการณ์ข่าวการย้ายทีมของเบนจามินเซสโกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รวมถึงนิวคาสเซิลที่ต้องบอกว่าเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วโดยไปกันที่รายงานของทางฟาบริซิโอ โรมาโนที่เจ้าตัวนะครับเป็นคนล่าสุดที่ได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มติดต่ออย่างเป็นทางการกับตัวของเบนจามินเซสโกแล้วหลังจากสโมสรมีการหารือกันเป็นการภายในอยู่นานหลายสัปดาห์ครับและตอนนี้มันก็เป็นที่ชัดเจนว่าการแข่งขันแย่งชิงตัวดาวยิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้มันเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากๆระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลที่ต่างก็หวังจะปาดหน้าคว้าตัวเขามาร่วมทีมให้ได้แต่ตรงนี้ครับก็มีสื่ออย่าง ที บี อาร์ Football รายงานเสริมมาว่าถึงแม้เบนจามินเซสโกนะมีความต้องการอยากจะย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านิวคาสเซิลแต่ในแง่ของความพร้อมเรื่องงบประมาณนั้นนิวคาสเซิลพร้อมมากกว่าทีมผีแดงของเราครับโดยที่พวกเขามีงบประมาณพร้อมจะจ่ายค่าตัวให้กับไลป์ซิกทันทีแต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจต้องรอขายนักเตะในทีมออกเสียก่อนนั่นเองครับอย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวครับก็เผยต่อว่าเบนจามินเซสโกเนี่ยพอใจมากๆกับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะเซ็นสัญญากับเขาซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในความประทับใจของนักเตะที่สโมสรใหญ่ระดับนี้พยายามเพื่อจะดึงตัวเขาเข้าร่วมทีมแต่ทั้งนี้ครับกับเรื่องค่าตัวก็มีการเผยว่าทางไลป์ซิกนะก็ต้องการค่าตัวของเซสโกรวมแพ็กเกจมากกว่า แปดสิบ ล้านยูโรกันเลยทีเดียวในขณะที่เรื่องค่าตัวของเซสโก้นี้ครับมันก็มีอีกรายงานของทางฟาบริซิโอ โรมาโนที่ออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันโดยที่เหยี่ยวข่าวดังรายนี้ก็ยังพูดออกไปทางกว้างหน่อยนะครับโดยที่เขาเนี่ยบอกว่าราคาของเบนจามินเซสโก้จะอยู่ในระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรแล้วก็ add-on หรือว่าส่วนเสริมอีก ห้าถึงสิบ ล้านยูโรซึ่งในความหมายนั้นคือหากว่านักเตะมองว่าการย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่เขาต้องการย้ายมาเล่นด้วยทางไลป์ซิกเนี่ยจะยอมลดราคาลงเป็นพิเศษซึ่งนั่นก็คือ เจ็ดสิบ ล้านยูโร add-on อีก ห้า ล้านยูโรแต่หากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้เซสโก้แต่ถ้าว่าตัวนักเตะบอกว่าแล้วแต่ไลป์ซิกจะขายหรือไม่ขายก็ได้ราคาของกองหน้ารายนี้ครับจะยืนพื้นที่ แปดสิบ ล้านยูโรแล้วก็ add-on อีก สิบ ล้านยูโรอย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าเย็นวันนี้ครับก็น่าจะมีอะไรที่คืบหน้ามากขึ้นเข้ามากับดีลของเบนจามินเซสโก้ก็รอติดตามกันต่อนะครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชแนวรุกของทีมครับที่ช่วงก่อนข่าวการย้ายทีมของเจ้าตัวสู่ยูเวนตุสต้องบอกว่าแรงมากๆแต่มันก็ค่อยๆเงียบหายไปหลังจากที่ทีมม้าลายเนี่ยเซ็นสัญญากับฟรานซิสโกคอนไซเซาเข้าร่วมทีมแบบถาวรทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานที่เข้ามาของทางฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายเยอรมันนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้กลับมาพิจารณาจะเซ็นสิทธิ์เก่าอย่างเจดอนซันโชอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งจะปล่อยตัวเจมี่กิตเทนส์ออกไปให้กับทางเชลซีแต่ทว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัวแทนที่เหมาะสมเข้าสู่ทีมและจากอัปเดตของเพลเทนเบิร์กเพิ่มเติมนะครับก็ได้ยืนยันว่าดอร์ทมุนด์ยังมีการติดต่อกับซันโชอย่างต่อเนื่องแต่ทีมเสือเหลืองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะดึงตัวเขากลับสู่บ้านเก่าหรือไม่ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตั้งราคาไว้ราวๆ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นครับ ในขณะเดียวกันทางโฟโต้แม็กสื่อฟุตบอลชื่อดังของตุรกีนะครับก็ได้เล่นข่าวของซานโชเช่นกันครับว่าตัวของเจดอนซานโชนั้นก็กำลังได้รับการติดต่อจากเบซิกตัสที่มีโอเลกุนนาโซชาคุมทัพอยู่สนใจดึงตัวเขาไปเล่นด้วยและก็เชื่อว่าจุดหมายปลายทางนี้อาจจะเป็นไปได้สำหรับเจดอนซานโชเช่นกันครับหากว่าสุดท้ายเขานะไม่สามารถหาสโมสรระดับท็อป ไฟว์ ของยุโรปย้ายไปร่วมทีมได้สำเร็จ มาต่อกันที่อัปเดตสถานการณ์ของอเลฮันโดร การ์นาโชปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมนะครับที่ก็ยังตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามไม่ต่างจากเจดอนซันโชว่าจะได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าในตลาดนักเตะรอบนี้เพราะถึงแม้ว่านักเตะจะหมดอนาคตกับทีมค่อนข้างแน่นอนแล้วแต่แต่ว่าความสนใจอย่างจริงจังจากสโมสรต่างๆก็ยังคงดูเงียบอยู่ครับโดยที่ล่าสุดจากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนได้เผยว่าเชลซียังคงให้ความสนใจอเลฮันโดร การ์นาโชอยู่และยังต้องการดึงตัวเขาเข้าร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบนี้แต่ด้วยการที่เชลซีเนี่ยก็กำลังเดินหน้ากับดีลของชาบี้ซิมอนส์แนวรุกจากไลป์ซิกอยู่ด้วยเช่นกันนั้นก็ดูเหมือนว่าทีมสิงห์บลูมองว่าการดึงตัวซิมอนส์เป็นลำดับความสำคัญแรกของพวกเขาณตอนนี้และก็มีความเป็นไปได้ที่เชลซีจะเซ็นสัญญากับทั้งคู่เลยเช่นกันอย่างไรก็ตามครับกับเรื่องของอเลฮันโดร การ์นาโชอาจต้องมาว่ากันหลังจากที่เชลซีนะปิดดีลชาบี้ซีมอนเสียก่อนและก็ยังต้องดูอีกว่าพอถึงตอนนั้นแล้วเชลซียังจะสนใจการ์นาโชเหมือนเดิมหรือเปล่าด้วยครับเนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่ยอมจะลดราคานักเตะลงมาจากที่ตั้งไว้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอแล้วก็ตาม มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวของนักเตะฝั่งขาออกครับซึ่งเป็นเรื่องของราเดกวิทเทคนายด่านวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ตอนแรกหลายฝ่ายก็คาดการว่าเขาอาจได้เป็นตัวแทนของอังเดรโอนาน่าที่จะได้ลงเฝ้าเสาในเกมปรีซีซั่นทั้งเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดและก็รวมถึงกับเวสต์แฮมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวก็ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมทั้งสองนัดและล่าสุดนะครับสโมสรที่ได้ประกาศขยายสัญญากับทางราเดกวิทเทคออกไปอีกสามปีหรือว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ก็จัดการส่งไม้ต่อให้กับทางบริสตอลซิตี้ทีมในแชมเปี้ยนชิพยืมตัวไปใช้งานต่อทันทีครับซึ่งการยืมตัวครั้งนี้ครับต้องถือว่าเป็นอะไรที่ก้าวหน้าสำหรับนักเตะพอสมควรเพราะว่าก่อนหน้านั้นอย่างมากสุดก็ถูกยืมตัวไปเล่นในทีมลีกทูเสียมากกว่าและในปีก่อนก็ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเบล่าไวส์ลินส์บนลีกสูงสุดของออสเตรียดังนั้นการที่เขามีโอกาสได้เฝ้าเสาให้กับทีมระดับแชมเปี้ยนชิพก็น่าจะเพิ่มพัฒนาการให้กับเจ้าตัวมากขึ้นเป็นกองเลยเลยครับ มาต่อกันที่ความเห็นของเบนนี่แมคคาที่อดีตมือขวาและก็โค้ชกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริค เทนฮากนะครับซึ่งล่าสุดเจ้าตัวนะได้ออกมาพูดถึงสาเหตุที่ใครหลายคนต่างสงสัยกับเรื่องราวของอามาด ดิยอโลที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นมากนักในยุคของกุนซือชาวดัชทั้งที่หลายเกมที่อามาดลงเล่นก็มักจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ทว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ใช่ตัวเลือกหลักของเอริค เทนฮากอยู่ดี และคนที่มักจะได้รับโอกาสให้ลงเล่นก่อนก็คืออันโตนี่ปีกชาวบราซิลที่ตามสอยให้ท้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยพร้อมกับค่าตัวมหาศาลหลักหนึ่งร้อยล้านยูโรแต่ทว่าสุดท้ายทั้งคู่ก็ไปไม่รอดในทัพผีแดงอยู่ดีครับโดยต่อเรื่องนี้ทางเบนนี่แมคคาที่ได้ออกมาชี้แจงว่า แท็กติกที่เราวางไว้ผู้จัดการทีมคิดว่าแอนโทนีเหมาะกับงานที่เขาต้องการมากกว่า เพราะว่าเขารู้จักแอนโทนีจากอาแจกอัมสเตอร์ดัม เขาเป็นคนนำนักเตะคนนี้เข้ามา เขาลงทุนกับเขา และสโมสรก็สนับสนุนเขาด้วย ดังนั้นแน่นอนว่าเขาต้องสนับสนุนเด็กที่เขาซื้อมาอยู่แล้วอามัดเดียโลเป็นคนที่ตั้งใจมากนะ เขาชอบซ้อมยิงประตูตลอด เขาจะไม่หยุดจนกว่าจะชนะคุณในการดวลกันซ้อม ซึ่งเราก็ทำงานเรื่องการจบสกอร์กันอยู่เสมอ และคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น ก่อนที่เขาจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมตัวจริงของทีมได้แล้วณเวลานี้ มาปิดท้ายกันที่ความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของลิซันโดร มาร์ติเนส กองหลังตัวเก่งของทีมนะครับ ที่เจ้าตัวนั้นได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดหรือว่า เอ ซี แอล ในซีซั่นก่อน จนต้องพักยาวถึง หก เดือน ซึ่งอัปเดตล่าสุดที่เข้ามาจากทางลอรี่วิทเวลสายข่าวทีมผีแดงเราครับ ก็ได้ถือว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปในทางที่ดี เมื่อตัวของลิชาเองก็สามารถออกเดินทางไปทัวร์กับทีม พร้อมกับเข้ายิมฟื้นฟูสภาพร่างกายได้แล้ว และตอนนี้ครับก็เหลือเวลาอีกประมาณ สาม สัปดาห์ก่อนที่เกมลีกนัดแรกจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งทางวิทเวลนะครับก็ยอมรับว่าลิซันโดร มาร์ติเนสน่าจะกลับมาลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในเกมที่ สี่ ของซีซั่นเป็นอย่างเร็วที่สุดครับ ซึ่งก็จะเป็นเกมใหญ่พอดีที่ต้องบุกเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮาดสเตเดียม อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าทุกคนคงไม่อยากจะให้ลีชาเร่งกระบวนการฟื้นฟูเพื่อกลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้กองหลังในทีมของเราก็ถือว่าพร้อมระดับหนึ่งเลยครับ ดังนั้นการดูแลตัวเองให้หายขาดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดณเวลานี้แล้ว และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ